เรามีมาเป็นประจำโลก ปัจจุบันนี้ คนดีก็มีมาไม่ขาด เรื่อยมาถึงปัจจุบันคนชั่วก็มีมา ไม่ขาดจนถึงปัจจุบัน พระดีพระชั่วก็มีเรื่อยมาถึงปัจจุบัน เราจะควรวินิจฉัยอย่างไรบ้าง ดีสุดยอดก็มีมา ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์กาลไหนๆจนถึงบัดนี้ ชั่วอย่างสุดขีดสุดแดนก็มีมา ความชั่วมากก็คือความทุกข์มาก ถึงขั้นมหันตทุกข์ ความดีมากก็คือความสุขมากถึงขั้นบรมสุข ก่อนจิตใจกายวาจาของเราจะเอ็นเอียงไปทางไหน พึงคำนึง ในดีและชั่วทั้งสองนี้ อย่าได้ลืม คืออย่าลืมตัว ไม่ว่าสมัยใดความชั่วต้องเป็นความชั่วให้ผลเป็นทุกข์เสมอมา ความดีต้องให้ผลดีเป็นความสุข เรื่องตอบแทนเสมอมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ไม่มีผู้ใด หรือโลกใดจะสามารถลบล้าง ผลอันเกิดจากความดีและชั่วนั้นได้ ถ้าตนไม่ ลบล้าง หรือตนไม่หยุดเสีย ในการกระทำความดีและชั่วนั้น ผลจะหยุดไปไม่ได้ จะตั้งไปกี่กับกี่กันก็ตามโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นมาเพียงเท่านี้จะเป็นไปนานแสนนานเท่าไหร่เรื่องทำนองที่กล่าวนี้ต้องเป็นไปตามกัน ไม่มีอย่างอื่นไม่มีใครสามารถลบล้างได้ เราจะเอาท่านผู้ดีเป็นครูหรือจะเอาอะไรเป็นครู เวลานี้เราบวช อุทิศตนเพื่อท่านผู้ใด นี่เป็นหลักที่เราจะต้องคิดให้มาก พุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิไม่ใช่คนมีกิเลสหาปัญญาอย่างทำเอาตามความชอบใจของตน แต่เป็นท่านผู้บริสุทธิ์กลายเป็นธรรมทั้งแท่งทั้งสามพระองค์ รวมกันแล้วเป็นธรรมทั้งแท่ง เอกีภูโตภูตัมปนัตโต โดยหลักธรรมชาติแล้วทั้งสามนี้เป็นอันเดียวกัน คือธรรมทั้งแท่ง การประพฤติตามกิเลสตัณหา ที่คอยฉุดลากอยู่ นั้นได้ผลอย่างไรบ้าง เรามาทดสอบดูอยู่เสมอ บวกลบดูอยู่เสมอด้วยการปฏิบัติของเรา ทำไมจะไม่ทราบเรื่องราวของธรรมชาตินี้ เพราะไม่นอกเหนือไปจากตัวของเราเองผู้ ผิดอยู่ตลอดเวลา อยู่ที่ไหนก็บุญกับบาปก็อยู่กับเรา เพราะการทำดีและชั่วอยู่กับเรา ไม่ว่าที่แจ้งที่ลับ ไม่ว่าที่ไหนๆในน้ำบนบก อิริยาบถทั้งสี่มีอยู่กับตัวของเรานี้ในบรรดาความดีและชั่ว มันจะยังผลให้เป็นสุขและทุกข์ทั้งหลายไม่นอกเหนือไปจากตัวเรา คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสอนเข้ามาสู่ตัวของเราทั้งนั้น ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตัวของเราแล้วเราจะหวังเอามรรคผลนิพพานความสุขความเย็นจากอะไร เรียนมาวันยังค่ำก็ หมดน้ำลายอายปากเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์ถ้าไม่ปฏิบัติตาม แต่จำชื่อบาปชื่อบุญจำชื่อกิเลสตัณหาได้สักกี่พันตู้คัมภีร์ก็จำเถอะ ถ้าไม่ตั้งใจจะแก้กิเลสตัณหาตัว เป็นภัยต่อจิตใจของเราอยู่ภายในใจนี้แล้วจะไม่มีวัน พ้นจากความชั่วทั้งหลายได้การศึกษากับครูกับอาจารย์มาก็นานพอสมควรพอ จะได้สติสตังเป็นข้อคิดถ้าสนใจจะคิด นอกจากไม่สนใจแบบคัมภีร์อยู่กับแกง ไปกี่ร้อยกี่พันครูอาจารย์ก็ไปเถอะ ก็ทำนองทัพพีอยู่นั้นจะโดดลงหม้อไหน ถ้วยใดก็โดดลงไปเถอะ มันไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะมันไม่มีความรู้สึกที่จะรับรสต่างๆได้เหมือนลิ้น ลิ้นนี่จางลงที่ไหนรู้ คนที่มีความคิดความปรุงความอ่านมีสติปัญญามีความจดจ่อมีความสนใจอยู่บ้างไปอยู่ในสถานที่ใดควรจะทราบเรื่องดีและชั่วแล้วพอจะยึดเป็นสติเครื่องเตือนเตือนใจตนได้ถ้ามันไปแบบทัพพี แต่ถ้าเป็นทัพพีก็ดีอย่างหนึ่ง ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและผู้อื่นใด แต่เรามันไม่ใช่ทัพพีแบบนั้น มันทัพพีแบบสังหารตัวเอง แล้วก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยเพราะทัพพีนี้มันมีความรู้สึก ถ้าไปในทางดีมันไม่อยากจะไป มันไม่รับ ไม่รับรส ของพระสัทธรรม ถ้าไปทางชั่ววันทั้งค่ำเยิ้มรับทั้งวันทั้งคืนตาย ไปด้วยกันนี่สิ มันสำคัญ มันคับแคบไปแล้วเวลานี้ศาสนาอยู่กับคน คนประพฤติปฏิบัติตัวให้คับแคบแล้วก็ไม่มีทางเดิน เราอยากเข้าใจว่าศาสนาจะอยู่กับคัมภีร์ใบลาน ศาสนาที่แท้จริงอยู่กับตัวของเรา นั่นท่านจดจารึกเรื่องความดีความชั่วของคน ลงไปในคัมภีร์ใบลาน อ่านก็อ่านเข้ามาหาตัวของคน คัมภีร์ใบลานไม่ได้ไปทำบาปทำกรรมอะไร ตัวคนนี่ไปทำบาปทำกรรม เมื่อตัวของเราทำตัวให้คับแคบศาสนาคับแคบ ทำตัวให้กว้างขวางศาสนาก็กว้างขวางขึ้นดีใจยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานรู้จักบุญบาป รู้จักแต่อะไรเป็นกิเลสตัณหาอะไรเป็นอรรถเป็นธรรมก็รู้ สิ่งที่ควรจะฝืนก็ฝืนสิ่งที่ควรจะแก้ก็แก้กัน สิ่งที่ควรจะส่งเสริมก็ส่งเสริมให้มี หลักของนักปฏิบัติหลักศาสนาท่านสอนอย่างนี้ให้ปฏิบัติอย่างนี้ การยากลำบากนั้น ไม่ว่าจะทำกิจการงานใดๆทั้งทางโลกและทางธรรมต้องฝืนด้วยกัน เพราะเหตุผลบังคับให้ต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ความเป็นอยู่ของบุคคลและสัตว์ต้องเป็นอยู่ด้วยการทำสัตว์ที่หากินก็เรียกว่าเขาทำงานเช่นเดียวกับมนุษย์แต่เราไม่ให้ชื่อว่าเขาทำงานเท่านั้น นายกจะถามมนุษย์ว่าทำงานยุ่งเหยิงอย่างนั้นอย่างนี้ สัตว์มันมีกี่ท้องกี่ปากมันก็มีท้องเดียวปากเดียวเหมือนกันกับคนคนก็มีท้องเดียวปากเดียวเหมือนกับสัตว์ทำไมจึงยุ่งยากวุ่นวายกัน มากมากมายนักหนาเพราะมันไม่ใช่เพียงแต่ปากแต่ท้อง ปากตัวใหญ่ๆคือตัวกิเลสตัณหาความไม่มีเมืองพออยู่ภายในหัวใจนั้น นั่นแหละปากนั้นเป็นปากสำคัญที่ก่อความเดือดร้อนให้โลก ได้รับอยู่เวลานี้ ไม่ว่าจะอยู่บ้านนอกในเมืองไม่ว่าอยู่ในที่ไหนๆมันร้อนด้วยกันทั้งนั้นถ้าสมมาพอควรแล้วก็ไม่ร้อนคนเรา นี่เพราะอำนาจของกิเลสตัณหาความไม่พอนี่ ท่านว่านัตถิตัณหาสมานาทีในน้ำไหนๆก็เถอะ ไม่ได้เสมอด้วย กิเลสตัณหาที่นองอยู่ในภายในหัวใจของคนและสัตว์อยู่ตลอดเวลานี้ อันนี้ ไม่มีวันบกบางลงไปเลย ยิ่งได้เท่าไรก็ยิ่งหิว ยิ่งหดยิ่งหู ได้มากเท่าไรแทนที่จะอิ่มอกอิ่มใจสบายใจไม่เป็นอย่างนั้น ได้มากเท่าไรยิ่งอยากได้ไม่หยุดไม่ถอย ความอยากมันก็เป็นสิ่งรบกวนให้รับความทุกข์อยู่โดยดีก็ทราบอยู่แล้ว ถ้าหากว่าความอยากนี้จะพอให้เป็นความสุขบ้างคนเราเกิดมาก็ได้ คิดอ่านหน้าที่การงานมีทรัพย์สมบัติมีเงินมีทองมีสิ่งของพอจับพอจ่ายทำไมมันจึงไม่มีความสุข เพราะหัวใจนั้นมีความอยาก เป็นเครื่องรังควานเป็นเครื่องทำลาย อยู่เสมอจึงหาความสุขไม่ได้ โลกไหนๆก็ตามถ้ามีความอยากความทะเยอทะยานบังคับหัวใจอยู่แล้วโลกนั้นต้องเดือดร้อนเป็นไปตามอำนาจแห่งความอยาก ความอยากประเภทเหล่านี้มีไหมอยู่ในหัวใจของพวกเรา ความอยากประเภทใดก็ตามมันก็เป็นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ขึ้นชื่อว่าความอยากแล้วก็คือคือตัวที่เสนียดจันไรนั่นเอง เราจะเห็นว่าเป็นของดี เราอย่าเสริม กดขี่บังคับแก้ไขกันไปเต็มกำลังความสามารถจะชื่อว่านักบวชและนักปฏิบัติตามรอยของศาสดาแท้ พระพุทธเจ้าท่าน และสาวกท่าน วุ่นวาย ยิ่งเต้นขนขวายเพื่อถอดถอนกิเลสตัณหาอาสวะแต่โลกเรานี้ไม่เป็นอย่างนั้นยิ่งเต้นวุ่นวายเพื่อกอบโกยเพื่อสั่งสมกิเลสตัณหาพอกพูนหัวใจแล้วก็บ่นกัน เต็มโลกเต็มสารไปที่ไหนๆทั้งโลก นี่ จะหาผู้รับความสุขความสบายแล้วไม่มี เพราะเหตุไร คิดดู ก็เพราะตัณหาตัวเดียวนี้เอง มันเป็นตัวปิดกั้นความสุขความเจริญทั้งหมด ให้คนหิวคน กระหายจะตายไม่รู้จักเฒ่าจักแก่ไม่รู้จักเวลาเวลา ลืมดูลมหายใจของตัวเองว่าแต่ตัวจะดิบจะดีไปเรื่อยยังจะเข้าโลงอยู่ก็ยังว่าจะดีอยู่เรื่อยๆทั้งๆที่เจ้าของสร้าง ความชั่วช้าละมกเต็มหัวใจยังหวังเอาความดีเรื่อยๆไปมันหลงขนาดไหนมนุษย์เรา มนุษย์เราว่าฉลาดกว่าสัตว์มันโง่กว่าสัตว์มันไม่ได้ฉลาดกว่าสัตว์ ใหญ่โตเท่าไรก็ยิ่งไปใหญ่แล้ว ลืมเนื้อลืมตัวหมด ตายแล้วกระดูกชิ้นเดียวก็ไม่ติดตัวไป เวลาอยู่ในโลกก็ กวนกันยุ่งกัน นี่เราพูดแง่หนึ่งเอาพูดเข้ามาในแง่ภายในนี่ วันหนึ่งกิเลสตัณหามันกวนเราเท่าไหร่ มันมีแต่กิเลสตัณหาทั้งนั้นแหละกวนจิตใจจึงหาความสงบร่มเย็นไม่ได้หาความผ่องใส ไม่ได้ อันนี้กวนมาก ไหลอยู่ตลอดเวลาไหลออกไหลเข้า โดยมากไหลออกไปคว้านออกมา คือจิตจะออกไปก็ไปคว้านไฟมาเผาตัวเอง เกี่ยวกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสเครื่องสัมผัสต่างๆเข้ามาเผารวมจิตใจให้เดือดร้อนอยู่เสมอ แต่ว่าเรามาทำความเพียรมันเพียรอะไรเพียรสั่งสมกิเลสหรือเพียรอะไรพระพุทธเจ้าท่านเพียรแก้แก้ไขกิเลส แต่มีความทุกข์ความลำบากมากน้อยเพียงไรเพื่อจะถอดถอนกิเลสออกจากหัวใจบรรดาสาวกก็ดำเนินตามพระพุทธเจ้าท่านทรงทำท่านทำอย่างนั้น พวกเรามันค้นขวายอะไรมันเดือดร้อนเดือดร้อนร้อนเพื่อสั่งสมกิเลสมากกว่าจะ ถอดถอนกิเลส ตามกิริยาของใจที่คิดอยู่ตลอดเวลาควรจะเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นแล้วทำไมจิตใจจึงไม่มีความสงบร่มเย็นเป็นขั้นๆไป ตามหลักของผู้ปฏิบัติ ที่ถูกต้องตามแนวทางของพระพุทธเจ้า การฝึกจิตฝึกใจใจเป็นของสำคัญก็ทราบอยู่แล้ว ธรรมะทั้งหมดก็ลงสู่ใจท่านจึงสอนว่ามโนปุพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายานะ ไม่มีอะไรที่จะเป็นรับเป็นภาชนะสำหรับรับดีและชั่วยิ่งกว่าใจ ไม่มี มีใจดวงเดียวเท่านั้น แต่ใจรับอันดีแล้วการระบายออกทางกายทางวาจาความคิดอ่านต่างๆก็ดีไปหมด ถ้าใจไม่ดีแล้วระบายออกทางไหนมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาตนและผู้อื่นให้เดือดร้อนไปตามๆกันไม่มีที่สิ้นสุด นี่ขึ้นอยู่กับหัวใจดวงนี้ พากันตั้งอกตั้งใจ จิตใจเรามีคุณค่าตัวของเรามีคุณค่า สิ่งเหล่านั้นมีคุณค่าอะไรพอจะนะ ไปสนใจเอามาทำลายตัวเอง หน้าที่ของไฟก็มีแต่ความร้อน หน้าที่ของกิเลสก็มีแต่ความรุ่มร้อนอย่างนั้น มีขึ้นมากน้อยไม่ได้รับความสะดวกสบายเลย สติปัญญาที่สอนอยู่เสมอควรจะเห็นบ้างยับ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 มันไม่มีนั่น มันโง่อะไรก็ไม่ทราบผมก็อัศจรรย์เหมือนกันโง่จนอัศจรรย์ผู้สอนอัศจรรย์ หนักใจอกจะแตกอย่างอื่นก็ดี แต่ความโง่เง่าเต่าตุงความไม่ค่อยคิดค่อยอ่านนี้รู้สึกว่าออกหน้าออกตาเหลือเกิน เดินไปไหนโดนตั้งแต่ ขอนโง่ขอนเซ่อ ขาหักไม่ระวัง สอนกับ ว่าเราก็เต็มภูมิอ่ะ สอนให้ฉลาด ให้คิดให้อ่านให้ใส่ให้ตรอง มันไม่คิดอีกทำไง ก็เคยบอกอยู่เสมอว่ากิเลสจะหลุดพ้นหลุดออกจากใจแต่ละ ชิ้นละอันนี้หลุดจากสติจากกับปัญญานะ ไม่ได้หลุดออกไปเพราะความโง่อยู่เฉยๆ แล้วจะให้ว่าอะไรอีก เสียงมันขึ้นเรื่อง ทุกวันอย่างนั้นมันก็ ขุ่นเป็นตมเป็นโคลนไปตามๆกันหมด ต่อไปนี้ศาสนาจะหมดไปละถ้ามันเป็นอย่างนี้ เหยียบย่ำทำลายทั้งตัวเราเองทั้งคนอื่นต่างคนต่าง เป็นไปเองอ่ะโดยไม่มีเจตนาหลักธรรมชาติมันทำเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเราเป็นนักบวชนักปฏิบัติจะมาส่งเสริมตัวเองก็มาทำลายตัวเองโดยไม่รู้สึกตัว โดยไม่มีเจตนา เพราะเจตนามันมอบให้กิเลสทั้งหมด มันจนชิน มีเจตนามีเจตนามันก็ไหลมันไปเรื่อยๆมันคล่องแคล่ว อาจารย์เอกของโลกก็คือกิเลส ว่างั้น มันมีอะไรจะนอกเหนือกิเลสไปได้ ต้องยอมจำนนมันหมดใครจะมีความรู้สูงต่ำมากน้อยเพียงไรต้องมาเป็นเครื่องมือของกิเลส แล้วมันสั่งการสั่งงาน ธรรมะควรที่จะชำระหรือควรที่จะผลักดันกิเลสออกให้หมด มันมีความสามารถ เพราะอำนาจของความอ่อนแอเป็นตัวกิเลสกันหนึ่งเหมือนกัน มันบังคับบัญชามันหลอกมันล่ออยู่นั่นแหละ หลงกลมายาของมันทั้งวันทั้งคืนก็ยังไม่ทราบว่าเจ้าของหลงกลมายาของเขา ใครอยากเก่งๆเอาอยู่ตามนี้มีไหม นักบอกบัตรบอกเบอร์มีไหมอยู่ในนี้มาจากที่ต่างๆ ถ้าเก่งจริงก็ไปล้มรัฐบาลมั่งสิ มีไหมกรรมฐานแถวนี้ มาหลายวัดเรามาดูกันนี้ มีองค์ไหนเก่งมั่ง เก่งในทางนั้น นั่นหรือทางเดินของพระ แต่โลกคนเมืองนี้เขาก็ไม่เล่นคิดดู ฟังแล้วเราสลดใจ หลอก ญาติโยมเขายิ่งกว่าผี อยู่ตามลำพังของพระของ เณรไม่อยู่ หาฉลาดไปในทางจะผิดหาย หลอกลวงเขากินเหมือนกับผีกับเปรต เหมือนพระ คนมานั้นหน้าถือตาก็เหมือนว่าได้ ร้อยหน้าพันหน้า มันก็หน้าผีหน้าเดียวกันเอง ที่หลอกโลกเขากินอยู่นั่น มันจะได้หน้าไหนหน้าพระหน้าเณรที่ไหนมันหน้าผีหลอกเขากิน นี่ถ้าทราบว่าองค์ไหนเป็นแล้วจะเข้ามาสำนักนี้ไม่ได้ มันหวังประโยชน์อะไร ถ้าเก่งก็ทายหัวใจเจ้าของลองดูที่มันเป็นยังไงขณะหนึ่งขณะหนึ่งมันมีกิเลสกี่ร้อยกี่พันตัวมันผิด แม่ผิดลูก มันออกลูกออกหลานเต็มอยู่ในหัวใจจนคับไปหมดหายใจก็ไม่ออกเพราะกิเลสตัณหานี่ มันเกิดมาเพราะอะไร อะไรพาให้มันเกิดก็ดูลงไปที่ถ้าเก่ง จะไปดูบัตรดูเบอร์ดูบ้ามันที่ไหน คนมาขึ้นมากๆโอ้ดีใจจมูกเอาลงสีเข้ามา โบสถ์ลงสี มากราบไหว้ ยังไม่ทราบว่าแมลงวันมาตอมปลาเน่าหรือ ตอมพระเน่า ทราบแล้วไม่ใช่เหลือใครก็ไม่ทราบ มันเป็นเรื่องการพนันขันต่อใช่ไหม กฎหมายบ้านเมืองเขาก็ห้าม แม้สิ่งกฎหมายบ้านเมืองเขาเขาไม่ห้ามหลักพระวินัยก็ห้ามนะ เป็นเรื่องของพระเมื่อไหร่ อยู่กับครูอาจารย์อยู่เวลามันเป็นเป็นเปรตเป็นผีไปงั้นนะ มันไม่มีร่องมีรอยของครูบาอาจารย์ ติดอยู่สักนิดเลย มันแหวกแนวเก่งกว่าครูนั่น แซงหน้าแซงหลังพระอาจารย์ว่าไว้นั่นที่เขียนไว้ในประวัติ แซงหน้าแซงหลังอวดดีอวดดีในสิ่งที่เลวทรามที่สุด ส่วนที่เป็นหลักเป็นธรรมไม่สนใจ ของปลอมมันกำลังเป็นของจริงขึ้นมาแล้วเวลานี้ ของจริงที่ตัวเองก็เห็นเป็นของปลอมใครๆก็เห็นเป็นของปลอมไปแล้วหรอก มีแต่ของปลอมเป็นของจริงเสกสรรปั้นยอกันขึ้นเพอกันไปหลงกันไปทั้งโลกทั้งธรรม ทั้งศาสนาทั้ง โลกสงสารมันเป็นไปตามกันนะเวลานี้ ถ้าจิตไม่เร็วขนาดนั้นมันทำไมจะไม่รู้ของจริงของปลอมทำไมจะไม่รู้ว่าของอันใดผิดอันใดถูกผิดหูผิดตามันต้องรู้ ถ้าใจไม่เร็วเกินเหตุเกินผลเกินเขตเกินแดนเลยความเป็นมนุษย์เลยใจมนุษย์มันต้องทราบ ผิดถูกดีชั่วบุญบาปมันต้องทราบ เธอมันขึ้นปั้นมันขึ้นด้วย เฮอแล้วอะไรมาก็เฮอเฮอไปหมด พระก็เฮอก็เขาอย่างนี้ ว่าไง ทางเดี๋ยวหัวร้อนก็เฮอก็เขาไป มันน่าเกิดสังเวชยิ่งกว่า จะเอาอะไรมาเย็นโลกถ้าไม่มีธรรมอยู่หัวใจเราเท่านั้นเนี่ย มันไม่มีอะไรเย็น จะเย็นด้วยทรัพย์สมบัติเงินทองบริขารใช้สอยเราอยากเข้าใจว่าจะเย็น ดีไม่ดีของอันนี้ก็เป็น เครื่องมือเผาตัวเป็นไฟเผาเจ้าของอีกถ้าใจมันร้อนแล้ว ใจมันเป็นไฟแล้วอะไรเข้ามาก็เป็นเชื้อไฟหมด ว่า เราลองไม้สดๆที่โยนเข้าไปในกองไฟสิมันก็กลายเป็น เชื้อไฟไปได้หมด เพราะส่วนใหญ่มันเป็นไฟอยู่แล้วภายในเตา ใจมันเป็นไฟอยู่แล้วอะไรมันก็เป็นไฟไปหมด ใจไม่มีธรรมก็ร้อน บวชเข้ามาก็จะพยายามส่งเสริมตนเอง รักษาตัวเองให้ดีอย่างไรจะดีก็ต้องพยายาม มันจะยากแค่ไหนมันเลยตายหรือ นักปฏิบัติต้องเล็งเหตุเล็งผลถึงเวลาหนักหนักมันลงไปตายก็ตาย ตายด้วยการทำดีไม่เห็นมีอะไรเสียหาย ถึงวาระมันจะหนักมันก็ต้องหนัก ถึงวาระมันเบามันก็ต้องเบาเหมือนงานต่างๆนั่นเอง ถึงวาระที่หนักจะปล่อยเสียมันก็ไม่สำเร็จประโยชน์อะไร นะ ไม่สว่างแล้วจะปิดไฟเอาธรรมยาอธิบายมาฟังต่อ